วันนี้มาประกาศผลสอบนะครับ นัดที่แมนยูไนเต็ด บุกไปเล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์คโดนเขาสอนบอล ลูกเดียวแต่หมดสภาพ ถือว่าเป็นนัดที่ แย่ที่สุดนัดหนึ่งของฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้นะครับ สกอร์เนี่ยมันหลอกตาเรามากเลย จริงๆแมนยูควรจะโดน 3-4 ลูกด้วยซ้ำถ้านิวคาสเซิลเฉียบคม ปัญหาเรื่องของตัวเจ็บอ้างไม่ได้ เพราะว่านิวคาสเซิลตัวก็เจ็บเยอะ แต่คุณดูนะ ตัวเจ็บเยอะเนี่ย สิ่งที่แตกต่างกันคือเรื่องของหัวจิตหัวใจ ทอดน่องกันตั้งแต่นาทีแรกๆเลย ทอดน่องไม่พอ เล่นไม่ได้มีสติสตางค์เลย เตะบอลมั่วซั่วตัวเหลง แล้วก็ดู มึนงง วุ่นวาย สับสน เกมสวนของแมนยูเนี่ย ถ้าไม่ได้บอลแทงจากแนวลึกของบูโน่ ให้ตัวรุกกระชากเข้าไปยิง เล่นกับหลังลายเขาไม่มีอะไรเลย บอลมิติเดียว แล้วก็เป็นทรงบอลของทีมเล็ก เอริกเทนฮากนะครับโดนการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการจัดตัว เรื่องของการเปลี่ยนตัว เรื่องของแท็กติก โอ้โห ถ้าเกิดจะให้ผมพูดเนี่ย คลิปนี้เป็นชั่วโมงแน่นอน เพราะว่าถ้าเกิดจะให้จับจุดไหนเนี่ย แผลก็เต็มตัวไปหมดเลย ตอนนี้ น่าเป็นห่วงมากนะครับว่าเขาจะรอด จากการถูกปลดไหม โปรแกรมหลังจากนี้มันไม่ได้ใจดีกับคุณเลย เจอแต่แบบหนักๆ ไหนจะมีจุดที่เรียกว่าโมเมนตัมสำคัญนะครับ ในการเจอกับบาเยิร์น ซึ่ง โอ้โห ในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเราทำตัวเองทั้งนั้นเลย แล้วก็เดี๋ยวเจอลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์อีก เดี๋ยวรอดูว่าเอริกเทนฮากจะรอด ไปจะถึงตลาดมกราคมได้หรือไม่ วันนี้นะครับ อังเดรโอนาน่า มีออกมาตัดบอลพลาด ออกมาตัดบอลว่าว เตะเสียอยู่บ้างเหมือนกันสำหรับโอนาน่า แล้วก็ในแง่ของการเซฟ ไอ้ลูกที่โดนเนี่ยจนปัญญานะครับ โดนล่อเป้าแบบจ่อๆ ส่วนในแง่ของ การป้องกันลูกอื่นๆ ก็โอเคนะ ยืนตำแหน่งได้ใช้ได้นะครับ แล้วก็มีลูกเซฟลูกหนึ่งช่วงครึ่งแรก ถือว่าทำได้ดี โอนาน่าเนี่ยเสียความมั่นใจไปเยอะ แล้วก็ช่วงนี้โดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์หนัก สีหน้าสีตาเนี่ยผมดูผมรู้เลยแม่งเสียความมั่นใจมาก วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะตำหนิมากนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรจะชมเหมือนกันเท่าไหร่ เอาไป 4สำหรับอังเดรโอนาน่า แฮร์รี่แม็กควายนะครับ นี่เป็นนักเตะที่ดีที่สุดของแมนยูในเกมนัดนี้ เรามาถึงจุดถึงยุคที่แฮร์รี่แม็กควายตัวคอนเทนต์เนี่ยกลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในสนามไปซะแล้ว แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้บ่งบอกความเป็นจริงตรงหน้าคุณว่าแมนยูตอนนี้มันเป็นยังไง ขนาดแม็กควายนะ ที่แบบแย่มาโดยตลอดช่วงที่ผ่านมากลับกลายเป็นตอนนี้เขาดีที่สุด ถามว่าเขาดีที่สุด เพราะเรื่องของฝีเท้าเหรอไม่ใช่นะครับ เขาดีที่สุดในแง่ของหัวจิตหัวใจ สมาธิ แม่งมีอยู่ลูกหนึ่งบอลแม่งลอยเคว้งคว้างกาอากาศแทนที่แบบว่าไอตัวอยู่ใกล้ๆจะวิ่งไปหม่งแม็กควายแม่งวิ่งไปหม่งเองดาโลบูโน่ยืนกันมองหน้าสลอนเล่ไม่ขึ้นหม่งเลย ลูกกาอากาศไม่ค่อยเล่นกันเลยนะ ไปเป็นดาราไหมไม่ต้องเป็นนักบอลถ้าจะสำอางขนาดนั้นเนี่ยไม่เห็นทีมอื่นเขาจะเป็นอะไรแบบนี้เลย ลูกหม่งมึงก็กระโดดหม่งไปสิชอบจริงๆเลยรอแบบเนี่ยรอบอลเนี่ยให้แบบว่าคู่แข่งเขาหม่งพลาดแล้วรอเก็บจังหวะ2เหรอแฮร์รี่แม็กควายนะครับผมให้ 5.5 ในวันนี้ และนี่เป็นนักเตะที่คะแนนดีที่สุดของแมนยูนะครับ 5.5 เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างหลังจากนี้นะครับ ลูกชอนะครับผมให้ 5 ลูกชอครึ่งหลังดีครึ่งแรกอาจจะมีหลุดๆบ้างแต่ผมมองว่าเขาควรที่จะเล่นเป็นแบ็กซ้ายนะควรที่จะเล่นตำแหน่งตัวเองเพราะว่าเอาดาลั่วไปเล่นเนี่ยโอ้โหหนักมากเลยแต่เขาเอาลูกชอไปเล่นเป็นเซนเตอร์เพราะว่าเขาจะให้เซตเกมด้วยเท้าซ้ายขึ้นบอลฝั่งไหนก็เอาคนถนัดฝั่งนั้นอะไปเล่นก็เลยเป็นที่มาของการที่เอาลูกชอไปเล่นให้จับคู่กับแฮร์รี่แม็กควายโอ้โหไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าผมจะได้เห็นแม็กควายจับคู่กับลูกชอนะเพราะเวลาไป search แฮร์รี่แม็กควายกับลูกชอเนี่ยภาพที่แบบมึงสองคนวิ่งชนกันแม่งโผล่ขึ้นมาเป็นรูปแรกๆเลยวันนี้เอาไป 5 นะครับสำหรับลูกชอเดียโก้ดาโลนะครับ 2 นักเตะฝีเท้าแค่เนี้ยอยู่กับแมนยูมายาวนานขนาดนี้ได้อย่างไรเดี๋ยวมันก็จะมีนัดที่ทำให้เราฟินกันน้ำแตกแล้วเดี๋ยวเขาก็จะจำศีลแบบยาวๆแล้วก็จะโผล่มาให้เราสนุกตื่นเต้นเร้าใจกันว้าวดาโลวันนี้มึงเอาเรื่องนะเนี่ยโอ้โหมีลูกเปิดผีจับยัดมีลูกยิงผีจับยัดมาแล้วก็ดีใจแบบตึงๆหน้าตึงๆไปอารอนวานบิซาก้านะครับเอาไป2เท่ากับดาโลเลยเพื่อไม่ให้เอาไป 2.5 ผมเพิ่มมา 0.5 จากมีอยู่ลูกหนึ่งที่บล็อกเอาไว้ได้ลูกสำคัญ ที่บล็อกเอาไว้ได้เกือบโดนลูก2นะครับแต่ผมให้แค่ 2.5 วาบิซาก้าเนี่ยวันเนี้ย ถ้าไปลงรายละเอียดของตัวเกมเนี่ยก่อความผิดพลาดเนี่ยเยอะมากเลย เตะเสียเตะแป๊ก หลุดตำแหน่ง ลูกที่โดนก็เขาขยับก่อนแล้ว เขาออกตัวก่อนเสร็จเลยจริงๆแม่งผิดตั้งแต่ไอคนที่ส่งเสียแล้วซึ่งเราจะไม่พูดนะเบื่อมาก ขยับกันมานะครับตรงกลางสกอตแม็กโทมิเน่2สกอตแม็กโทมิเน่เนี่ย โอ้โหไม่มีประโยชน์เลยไร้ซึ่งประโยชน์ วันนี้ดวลกับโจลิงตันเนี่ยแพ้กับทุกจังหวะ เก็บบอลครองบอลก็ไม่ได้ ปะทะก็ไม่ค่อยชนะ ไปเล่นสูงกะจะให้แบบไปเล่นลูกกาอากาศก็มงแพ้เขาอีก ไม่มีลูกจ่าย key pass ลูกเก่ง การสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษวันนี้ก็ไม่มี พอไม่มีตรงนี้เนี่ย เหมือนแถมให้เขาเลย1คน แล้วก็อยู่จนครบเวลาใช่ไหมครับสำหรับ แม็กโทมิเน่อยู่จนครบเวลาไม่ถูกเปลี่ยนตัวออกด้วยสำหรับสกอตแม็กสไตเกอร์วันนี้เอาไป2นะครับ โอ้โห ถ้าเกิดตอนนี้บอกผมว่าแม็กโทมิเน่เป็นลูกบุญธรรมเทนฮากเนี่ยผมเชื่อ คอบบี้ไมนูนะครับ ผมให้5สำหรับคอบบี้ไมนู เด็กอายุ18ที่หายจากอาการบาดเจ็บมา คุณสมบัติสเปคตรงใจแฟนบอล เราอยากได้นักเตะแบบนี้มา เขาดูจะเป็นความหวังของเราแต่สุดท้ายนะครับ เด็กก็คือเด็กมันยากที่แบบเขาจะสามารถแบกเราได้ทั้งทีมมายากมาก ซึ่งวันนี้ผมมองว่าไมนูเต็มที่แล้ว บูโน่แฟร์นันนะครับวันนี้ผมให้4บูโน่นะครับ ก็ดูจะเป็นความหวังของแมนยูในเกมสวน ลูกจ่าย key pass ลูกแทง แต่ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ขยับไม่ค่อยออก โดนปิดโดนประกบ แต่วันนี้ดีอย่างหนึ่งไม่ได้หลุดหัวร้อนแล้วก็โดนเหยียบด้วย โดนเหยียบ เต็มๆนะฮะลูกนั้น ถ้าเป็นแมนยูเนี่ยถ้าเป็นนักเตะแมนยู VAR อาจจะเช็คแล้วก็แจกเป็นใบแดงไล่ออกจากสนาม ไปดูจอไหมครับ จะดูจอเองไหม มายังไง โดนเหยียบไปแบบเต็มๆ แต่ลูกนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท่านผู้ชมครับต่อไป มากันที่อเลฮานโดกานาโชนะครับ ผมเอาไป 3.5 เจอกับทิปเปียผ่านยากอยู่แล้ว ไม่ได้จะผ่านง่ายได้ขนาดนั้น แล้วก็มีช่วงที่เสียบอลบ่อยเหมือนกันกานาโชแต่ก็นั่นแหละครับตามนั้น ประมาณนี้แหละสำหรับกานาโชนะ เอาไป 3.5 นะครับ มาคัสแรดฟอร์ด เอาไป 1 เป็นนักฟุตบอลที่เล่นเกมรับไม่ดีเลยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยแบ่งเบาภาระ ฟูลแบ็ก ผมพูดไว้ตรงนี้เลยผมฟันธงเลย ถ้าหลังจากนี้ผมหน้าแหกเนี่ย คุณจะดูฟุตบอลกันอย่างมีความสุข ในปีนี้ ซึ่งเป็นปีแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แต่ถ้าเกิดผมพูดถูก ก็คือผมพูดถูก นะครับ ผมฟันธงเลยว่ามาคัสแรชฟอร์ดปีนี้ ดับแล้ว กลับมาไม่ได้แล้ว จะเล่นทรงแบบนี้ไปจนจบฤดูกาล และเผลอๆ จะแย่กว่า ยุคลาฟลังนิกด้วยซ้ำผมฟันธงเลย ดับแล้ว กลับมาไม่ได้แล้ว อองโทนี่มาซิยาวนะเอาไป1ผมให้คะแนนเพราะว่า ลูกฟาว ที่เรียกได้ในช่วงครึ่งแรกพลิกบอลไปแล้วก็แบบฟุบ ตัดเข้าในมาโดนเตะล้มแผล ผมให้คะแนนจากลูกนั้น ที่เรียกฟรีคิกให้กับทีมได้ผมฟันธงเลยว่า หลังจบเกมต้องมีข่าวเทนฮากไม่พอใจมาซิยาว แน่นอนผมมั่นใจ เพราะผมดูจากภาษากายมันแล้วมันมีปัญหา เอาชื่อผมเป็นประกันเลย แม่งมีแน่ๆเทนฮากไม่พอใจมาซิยาว เสียงเริ่มไม่ไหวแล้ว ต่อไปนะครับ เลกิลอน ลงมาดีกว่าดาโล ดีกว่าดาโล ผมให้ 3.5 โซฟิยาอัมราบัต 2.5 จริงๆอยากเห็นไมนูยืนคู่อัมราบัตบ้างนะ ถ้าเขามีเพื่อนมาเล่นข้างๆอีกคนนึงเขาอาจจะดีก็ได้มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดถ้ายืนเบอร์ 6 คนเดียวไม่รอด ลาสมุนฮอยลุนเอาไป 2 ลงมาแทบไม่ได้บอลเลย เราซื้อลาสมุนฮอยลุนมา72 ล้านปอนด์ระเบิดคลัง ซื้อนักเตะ potential สูงนะครับ แต่ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่แบกทีมได้ มาจากอตาลันตา แน่นอนแหละ ด้วยความคาดหวัง หวังว่ามาแล้วจะเล่นได้เลย สุดท้าย เราเห็นกันแล้วว่าฮอยลุนยังไม่พร้อมที่จะเป็นตัวแบกทีม เขาเหมาะสำหรับทีมที่ระบบโครงสร้างทีมสมบูรณ์แล้ว ถ้าเขาไปเล่นให้แมนซิตี้ ผมเชื่อว่าเขายิงได้ แต่อาจจะไม่ได้ยิงเยอะเท่าฮาแลนด์นะแต่ยิงได้ เขาอาจจะคิดว่า โอ้โหกูเลือกมาอยู่แมนยูในยุคนี้ แม่งเอ้ย ทำไงได้ล่ะน้อง ก็ใจเองรักไปแล้วอ่ะ ใจเองรักไปแล้ว พวกพี่ก็ขอบคุณมาก ที่เอง มาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ด ก็จะเหนื่อยๆหน่อย เดี๋ยวก็ผ่านไปฮอยลุนไม่พร้อมหรือทีมไม่พร้อมผมว่าทั้งสองอย่างนะครับ คือเขาเป็นกองหน้าเบอร์2ฮอยลุนอะ ถ้าสมมุติเขาจะมาเป็นกองหน้าเบอร์1ให้เรา ระบบทีมต้องพร้อมเซตให้เขามากกว่านี้ หรือถ้าเกิดระบบทีมไม่เซตให้เขา เขาต้องมาเซตระบบเองอะ มาเป็นแบบคนแบบ control เองอะเหมือนเราเซ็นบูโน่มาแล้วมันแบกได้เลยอะแล้วทีมมีการเปลี่ยนแปลงเลยแบบนั้น อันโตนี่เดอะหมุน ผมให้ 4 ผมชอบมากกว่าแรชฟอร์ดตอนนี้ ในตำแหน่งปีกขวา แล้วมันก็เป็นตำแหน่งมันเองด้วย ลงมาก็ดูวูบวาบ ดูมีอะไร ถึงแม้จะยังไม่มีอะไรเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ส่งบอลเข้าไปกองก้นตะข่าย แต่ว่าลูกนี้ล้ำหน้า ใช้นักเตะตามตำแหน่งตัวเองดีกว่า อันโตนี่เป็นปีกขวาก็เป็นปีกขวา แล้วให้ แรชฟอร์ดเนี่ยมันแย่งตำแหน่งกับการนาโชเอา ไปคิดเยอะไปปรับเปลี่ยนไปดัดแปลงมันเดี๋ยวมันจะเละ ผมยกตัวอย่าง ฟาคุนโดเปลิสตี้ นักเตะตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาปีกขวา คุณเอาเขาไปเล่นปีกซ้ายในเกมที่พบกับกาลาตาสลาย ในช่วงท้ายเกม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเคนะครับ ประมาณนี้หมดแล้ว เสียงผมเองก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วเนี่ย แมนยูไนเต็ดนะครับ ตอนนี้ อยู่อันดับที่ 7 ของตาราง แข่งไป 14 นัด ชนะ 8 เสมอ 0 แพ้ 6 มี 24 คะแนน มีสิทธิ์จะตกมานะครับ อันดับที่ 8 หากว่าไบรตัน ชนะเชลซีได้